เฮ้ยวันนี้ก็สบายหน่อย ปลาน่าจะเยอะมาตกปลาดีกว่าเรา เงินก็ไม่มี มาหาตกปลานั่งเล่นตรงนี้ดีกว่า เฮ้ยทำไมไม่ตกวะเฮ้ยเฮ้ยเออ ดูที่ปลากินเบ็ดยังวะเฮ้ยกินแล้ว โอ้ยโอ้ยต้องดึงดึงดึงมา ได้ไหมได้ปลาเลย ว้าวได้ปลาแซลมอนมาเว้ย เฮ้ยไม่มีใครมา พายเรือให้เลยเราต้องไปหาตีซะแล้ว เราจะได้เป็นกัปตันสักทีจะได้มีคนขับเรือให้นั่งเอ้ยมานั่ง พายเองเนี่ยแม่ง ไงวะเนี่ย แต่งตัว โคตรน่าเกรงขามแม่งมานั่งพายเรือโคตรกาก ผู้รับชมและผู้ติดตามทุกคนฮะวันนี้อยู่กับผมพี่สน player เด็กดูได้ผู้ใหญ่ก็ดูดีฮะ วันนี้อยู่เกม Roblox ใน map Pirate Destiny นะฮะทุกคนมันก็เป็น map เพิ่งเปิดใหม่ทุกคนเป็น map เกี่ยวกับความในโลกวันพีซนะทุกคน แล้ววันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการเล่นสำหรับผู้เล่นใหม่ฮะ เบื้องต้นนะผมก็เพิ่ง มาเล่นใหม่ทุกคน อ๋อ เฮ้ยอยากเจอเลย ดู อาวุธก่อน นี่เหวี่ยงไป เหวี่ยงไปหาเรื่องผิดคนแล้ว ทุบ อะไร ตัว เอานี้ หนีไปไหน ตกน้ำ ไปเข้าไป แล้วทุกคนวันนี้ผมก็จะพาทุกคน มาฟาร์มเลเวลนะทุกคน สำหรับผู้เล่นใหม่นะทุกคนก็เข้ามานะทุกคนเขาก็จะให้ ทุกคนไปแต่งตัวละครก่อนนะทุกคนแต่งหน้าตาตัวละครนะทุกคน แล้วก็ แต่งเสร็จเขาก็จะ warp มาให้เราอยู่ตรงนี้นะทุกคน เกิดมาตรงนี้นะทุกคนเกิดมาตรงนี้ แล้วเราก็มาคุยกับคนนี้ก่อนฮะชาวประมง เขาจะให้ quest แรกคือ quest ไปเก็บผลไม้4ผลนะทุกคน เป็นผลแอปเปิล นะฮะมาทางผมนะทุกคนเพราะว่าแอปเปิลฝั่งนี้มันจะเยอะนะทุกคนนี่เห็นไหมวิ่งมาก็เจอแอปเปิลแล้วนี่2ลูกเนี่ยตรงนี้ก็มี ก็วิ่งไปทั่วๆตรงนี้ทุกคนมันก็จะเจอแอปเปิลนะทุกคน แล้วก็ เมื่อเก็บแอปเปิลเสร็จใช่ไหมเราก็มา คุยกับชาวประมงอีกนะทุกคนแต่เขายังไม่ให้ quest อีกนะเราต้องเลเวล10ก่อนนะทุกคน แล้วเรายังไม่เลเวล10นะผมแนะนำให้มาทำ quest ส่งของทุกคน รับ quest ตัวนี้นะทุกคน รับเสร็จ แล้วก็เขาจะให้ส่ง quest ตัวนี้มาให้ส่งของกับคนนี้นะทุกคน เนี่ยเขาจะให้เรามาส่งของกับคนนี้ แล้วเขาก็จะให้เราไปคุยกับ คนนี้เหมือนเดิม ทำตัวนี้ประมาณสักเลเวล7หรือเลเวล8นะทุกคน เราก็ไปตรงนี้ต่อ เนี่ยนะฮะมารับ quest ตรงนี้แล้วเราก็ไป ตีพวก bandit ตรงนี้ทุกคน ตาม quest ตามจำนวน quest ที่บอกเลยทุกคนแล้วก็ส่ง quest นะเมื่อเสร็จ แล้วเมื่อเราเลเวล10ใช่ไหม เราค่อยมา รับ quest หลักนะทุกคนอันนี้คือเป็น quest หลักนะ เราก็มารับ quest หลักกับคนนี้ต่อ รับเสร็จเขาก็จะให้เราไปฆ่าบอสนะเมื่อเราเลเวล10ใช่ไหม เขาให้เรามาฆ่าตัวนี้นะทุกคน นี่เหวี่ยงไปเลย ตัวฟัน เดี๋ยวผมใช้ skill เสีย นี่เหวี่ยงไป ทุกคนแล้วก็ ระบบในแบบนี้ก็จะมีการบล็อกด้วยนะทุกคน เป็นฟาร์มที่แบบบล็อกได้ด้วยนะ เนี่ยเห็นไหม เห็นไหมง่ายง่ายได้ แล้วเมื่อเราฆ่าบอสเสร็จนะเราก็มาส่งของ ไม่ส่ง quest กับคนนี้เหมือนเดิมทุกคนแล้วเราก็จะได้ดาบมานะมันจะได้ดาบจากทำ quest นะทุกคนหรือไม่ก็เราก็ ฆ่าบอสจนกว่ามันจะ drop ดาบนะทุกคน แล้วเมื่อเราทำ quest ตรงนั้นเสร็จใช่ไหม เราอย่าเพิ่งมันจะให้รับอีก quest หนึ่งเนาะเป็น quest ที่3มันจะให้เราไป เกาะใหม่ไปคุยกับ คนชื่ออะไรนี่แหละทุกคนไปคุยกับเกาะฝั่งนู้นนะทุกคนแต่ผมแนะนำให้ทุกคนไปเล่นจนเลเวล15ก่อนนะทุกคน เนี่ยฮะมารับ quest ตรงนี้ต่อฮะ มารับ quest ตรงนี้เราก็มาตีบอสฮะไป quest ตีบอสตรงนี้ฮะ เนี่ย เดี๋ยวผมตีให้ดูปั๊บ นะทุกคนเมื่อเราตีเสร็จเราก็มาส่ง quest ตัวนี้ ได้เลยทุกคน เราจะทำ quest สลับก็ได้ฮะทำ quest ตรงนี้กับ quest ตรงนี้ก็ได้ทุกคนมันก็จะได้ทั้ง วิลลี่คือเงินนั่นแหละทุกคนแล้วก็จะได้ EXP นะทุกคน จนเลเวล15ใช่ไหมเมื่อเราเลเวล15เราก็ ไปเกาะนู่นนะทุกคน มันจะมีเครื่องหมายจุด mark บอกนะทุกคน ผมจะตัดภาพไปที่เกาะทะเลทรายนะผมขอเรียกเป็นเกาะทะเลทรายนะเพราะว่ามันมีแต่ทะเลทรายทุกคน เอาละครับทุกคนตอนนี้ผมก็อยู่ในเกาะทะเลทรายแล้วทุกคนก็อยู่ฝั่งของเกาะทะเลทรายทุกคนใครมา ฝั่งทางนี้ของเกาะทะเลทรายทางนี้ก็วิ่งตามผมมาได้เลยทุกคนเนี่ยกระโดดขึ้นไปนะทุกคน วิ่งตามผมมาเลย แล้วมันก็จะมี quest บอกนะทุกคนมันก็จะเป็นจุด mark ของ มันคุยกับคนนี้ทุกคนนะ คุยกับเดวิดนะทุกคน เมื่อเราคุยกับเดวิดเสร็จแล้วมันจะให้เราไป ทำ quest มันบอกว่ามันหิวมันบอกว่ามันหิวข้าวมันบอกว่าให้ไปร้านอาหารหน่อย ซึ่งมันไม่ใช่ร้านอาหารทุกคน มันเป็นถังนะทุกคนนี่ มันจะ drop ตาม ที่มันตรงนี้ทุกคนเดี๋ยวมันก็จะ drop ตรงนี้ทุกคนถ้าเมื่อเราเก็บแล้วมันก็จะ drop ตรงไหนตรงนั้นเลยนะทุกคน นะเราก็วิ่งหาถังตรงนี้นะเราก็เก็บจนครบ4ถังแล้วเราก็จะได้ quest มาทุกคน ถ้าไม่มีตรงฝั่งนี้เมื่อเราเก็บแล้ว หรือว่ามีคนมาแย่งเราแล้วเราก็ค่อยวิ่งไปฝั่งเมืองทางนู้นได้นะทุกคน ก็จะมีถังแบบนี้เหมือนกันนะทุกคน เสร็จแล้วเราก็ส่งกับ quest กับคน ที่ชื่อเดวิดใช่ไหม แล้วมันก็จะให้ quest เรามาทุกคนมันจะให้เราไป ลงดันใช่ไหม ผมแนะนำนะฮะทุกคนอย่าเพิ่งไปลงดันนะ ให้ทุกคนเลเวล25ก่อนนะทุกคน ใช่ไหมทุกคนเมื่อเลเวล ผมขอแนะนำให้เลเวล25นะค่อยลงดันได้ทุกคน นะเดี๋ยวผมจะแนะนำ quest เมื่อเราส่ง quest กับคนที่เสร็จนะ ส่ง quest อาหารเสร็จแล้วผมแนะนำให้ทุกคนมาทำ quest ตรงนี้นะทุกคนนี่ที่มันนั่งอยู่ตรงนี้ฮะชายแปลกหน้านะทุกคน มันจะให้เราไปอุ้มเด็กใช่ไหมเด็กตรงนี้นะทุกคน อุ้มเด็กคนนี้ แล้วเราก็ตีบอลเน็ต4ตัวนะทุกคนเอ้ย2ตัวถ้าจะไม่ผิด2ตัว ตีบันเน็ตตัวนี้2ตัวแล้วก็วิ่ง ไปหา <laughs> แม่เด็กฝั่งนู้นนะทุกคนมันก็จะมีจุด mark บอกนั่นแหละทุกคน เสร็จแล้ว เราทำไปจนประมาณเลเวล17หรือ18นะทุกคน แล้วผมแนะนำให้ทุกคน มาทำเคสนี้เลยนะทุกคนนี่ เคสที่มีชายคนนี้นั่งนะทุกคน ฮันเตอร์ลุกอะไรที่มันแปลภาษาไทยเนี่ยฮันเตอร์ลุกเนี่ยทุกคน ผมก็ไม่รู้มันแปลว่าอะไรทุกคนกดรับ quest นะฮะทุกคน แล้วก็มันจะให้เราไปฆ่าคนนี้6ตัวนะทุกคน ดูฟันเยอะ เนี่ยมันก็จะให้เราฆ่าคนนี้6ตัวนะ แล้วเราก็มาส่งกับคนนี้จนเลเวล20ใช่ไหม เมื่อเรา เลเวล20ก็วิ่งตามผมมาได้เลยทุกคน อย่าเพิ่งไป ลงดันนะทุกคนขอ ให้ทุกคนเลเวล25ก่อน ค่อยลงดันนะทุกคน เราเลเวล20เราก็มารับ quest ตรงนี้ทุกคน กับคนที่ว่าแข็งแกร่งนี่แหละทุกคน แล้วก็กดยอมรับไปเลย แล้วเราก็มา เนี่ยมาฆ่าพวกนี้ทุกคนประมาณ7ตัวนะถ้าจะไม่ผิด ฆ่าพวกนี้7ตัว เสร็จ เราค่อยไป ลงดันทุกคนจนเลเวล25ค่อยลงดัน แล้วเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปซื้อของตรงนี้ทุกคนซื้อไอ้กระบองเหมือนผมที่ผมใช้ด้วย นะ มันจะอยู่ตรงใกล้ๆ quest หลักเราเลยนะทุกคน นะ เป็นคนที่ยืนเก๊กตรงนี้ตัวแทนจำหน่ายลูกไม้ทุกคนกดซื้อเลยฮะราคา30,000ที่ผมแนะนำก็ให้ทุกคนไปฟาร์ม ตามเลเวลทุกคนที่ผมบอกนั่นแหละ เราเอาซื้อสมมติเราครบ 30,000 ใช่ไหมวิลลี่ เราก็เอาเงินไปซื้อกระบองก่อนเนาะ แล้วเราค่อยไปฟาร์มไอตัวเลเวล20นะทุกคนเราก็จะได้ mastery มันก็จะ ปลดล็อก mastery skill ของเราแต่ละ skill นะทุกคน แล้วก็เราก็ค่อยไปลงดันต่อนะทุกคน นะเดี๋ยวผมไปวิ่งไปตรงที่ลงดัน นะฮะ เราได้รับ quest ของเดวิดใช่ไหมเราอย่าเพิ่งไปกดลงดันตรงนี้นะทุกคน เรามากดคุยกับคนนี้ก่อนนะฮะเราก็จะได้ quest กับคนนี้มาด้วยครับเพราะว่ามันเป็นให้ไปฆ่าบอสในดันนะเนี่ยทุกคน เราก็เข้าไปในดันนะทุกคนเดี๋ยวผมก็จะมา PVP มาหนึ่งหนึ่งกับบอสให้ดูนะทุกคน ไว้เจอกันที่ลงดันนะทุกคน เอาละครับทุกคนตอนนี้ผมก็อยู่ที่ลงดันแล้วนะทุกคนเดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวผมจะลงดันให้ดูนะทุกคน มันให้คาบมอนพวกนี้ก่อนนะทุกคนเป็น wave เป็น wave นั่นแหละทุกคน มา นี่กด skill ฮะที่ผมบอกให้ทุกคนใช้คือใช้กระบองก่อนนะทุกคนเลเวลมันจะมี3 skill ฮะคือแบบโกงมากเห็นไหม เราไม่ต้องใช้ผลฮะ ผลยังไม่ได้นะทุกคนผมได้แค่ผลกากาเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีหาผลนะทุกคน แบบนี้มันน่าจะเป็นแบบที่ ให้เล่นสำหรับสายฟรีเลยนะทุกคนคือแบบให้มันเก็บชิ้นส่วนเฉยๆ นี่เห็นไหม ตอนด้วย skill น้ำ เราใช้หมัดก็ได้ทุกคน เพื่อ แต่ผมไม่แนะนำนะทุกคนถ้าใช้หมัดผมให้แนะนำ1-1กับบอสนะทุกคน wave 2ละ ต่อไป wave สุดท้าย แล้วทุกคนก็จะมีขัดจังหวะวางได้ด้วยทุกคน มา wave ที่3ครับต่อไปขึ้นสุดท้ายนะทุกคนขึ้นที่4นี่เป็น ดูสิ โอ้ย มันใช้ skill อ๋อ มันก็จะมี wave แค่4ฮะต่อไป wave ที่5คือให้ต่อสู้กับบอส1-1กับบอสนั่นคุณ บอสนี่คือแบบถึกมากนะคนแล้วก็ ตีแรงด้วยนะ เราก็ ใช้หมัดต่อยบอสก่อนก็ได้ เฮ้ยนะทุกคนเมื่อมันกระโดดร่มแบบนี้เราหลบนะมันจะใช้ skill ดู เฮ้ยเชี่ย ฟาดฟาด โอ้ยโดน แล้วมันก็จะมีโอกาสตกเสื้อของบอสนะ เฮ้ยโอ้ยโดนได้ โดน หลบหลบ ผมว่าตัวนี้มันเป็นบอสแรงผมไอ้บอสที่รู้ผมว่าบอสมีลมด้วย ตัวนี้มัน กลัว กลัว หลบนะครับ ทุ่ม สิ ฮะก็ชนะไปที่เรียบร้อยแล้วทุกคน มาดูกันฮะมันก็จะมีส่วนของรางวัลให้ด้วยทุกคนเฮ้ย ได้ item ชิ้นส่วนผลไม้ทุกคน ผมได้สีน้ำเงิน ก็มีเท่านี้แหละทุกคนลงดันก็มา1-1กับบอสวิธีผมก็บอกวิธีตอนแบบว่าให้บอสเมื่อบอสกระโดดขึ้นเราก็หลบด้วยนะทุกคนแล้วก็ลงดันเสร็จใช่ไหมทุกคนเราก็วิ่งไปส่ง quest เดวิดเหมือนเดิมทุกคน เดี๋ยวผมตัดภาพไปที่ส่ง quest ให้กับเดวิดเลยนะทุกคน ก็มา อยู่ที่กับเดวิดแล้วทุกคนเราก็มาส่ง quest ฮะแล้วเลยเดวิดเขาก็จะให้เราไป ตีกับบอสนะทุกคนผมแนะนำให้เราเลเวล30 33 34อ่ะ30ขึ้นไปก่อนนะทุกคนค่อยไป ตีบอสนะทุกคนพอดีผมว่าให้ทุกคนมาตรงนี้ก่อนนะทุกคน ตรงไหนวะ ก็ให้ทุกคนไปฟาร์มตรงนี้ก่อนนะทุกคน จนเลเวล30ขึ้น30บวกนะทุกคน นะทุกคน ตรงนี้เลย มาคุยกับคนนี้เห็นไหมคนอื่นเขาก็จะมาทำ quest ตรงนี้กันนะทุกคน เพราะว่าจะให้เลเวลขึ้นสูงๆนะแล้วเราก็ มาตีกับพวกนี้นะทุกคน ให้ตีกับพวกนี้7คนนะทุกคนเราก็เลเวล30กว่าใช่ไหม33ขึ้นอ่ะ แล้วเราค่อยไปตีบอสนะทุกคน เดี๋ยวผมจะไป1-1กับบอสให้ดูนะทุกคน พอดีว่าทำ quest เสร็จใช่ไหมเราไปตีบอสตรงนี้ นี่แหละบอสมันจะเกิดอยู่ตรงนี้นะทุกคน นี่บอสมันจะเกิดตรงนี้แหละ จุดบอสเกิดตรงนี้เห็นไหมเขามารอตีบอสนะต่อหน้าต่อตาให้คน โดนต่อย นะเมื่อเราตีบอสตัวนี้เสร็จใช่ไหม เราก็มาส่ง quest กับเดวิดต่อนะทุกคน เลยมันนาหมด เอาปิงปิงปิง นะทุกคน เรามาส่งต่อฮะ แล้วเดวิดจะให้เราไป เกาะใหม่นะทุกคนไปคุยกับชายที่อยู่เกาะข้างหน้านู้นนะทุกคน เราอย่าเพิ่งไปนะทุกคน ผมแนะนำให้ทุกคนเลเวล35ก่อนนะทุกคนค่อยไปเกาะใหม่ เราก็มารับ quest กับคนนี้ก่อนนะทุกคน มาคุยกับตาลุงคนนี้นะทุกคนมันจะให้ quest เรา มันจะเดินนี่เห็นไหม นะมาคุยกับคนนี้มันจะให้ quest เราไปฆ่าบอสที่อยู่ด้านบนนี่แหละทุกคน เราก็ทำ quest เสร็จฮะจนเลเวล35ฮะค่อยไปเกาะใหม่ข้างหน้านะทุกคน วันนี้ผมก็มา แนะนำเบื้องต้นวิธีการเล่นนะฮะมาฟาร์มเลเวล1ถึงเลเวล35ก่อนนะทุกคน เดี๋ยวเลเวล35ถึงเลเวลเท่าไหร่นี่แหละทุกคนก็ไว้ EP ที่2กันนะทุกคนก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะทุกคน ใครที่ไม่ค่อยเข้าใจก็มาคอมเมนต์ถามผมได้เลยนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะหาคำตอบมาบอกทุกคนไว้นะครับผม หากคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์อีกครั้งนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้า ใช่ไหม